จังหวัดหนองคาย YSF พาชมสวน Nongkhai – BOS เกษตรจังหวัดหนองคาย ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย และเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดหนองคาย จัดกิจกรรม YSF พาชมสวน Nongkhai – BOS เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกร อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดหนองคาย รับการเปิดเมืองวันแรก วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ณ บริเวณสวนส้มเขียวหวานเจ้าจอมเตย บ้านหนองแวง ตำบลพานพร้าว อำเภอศรีเชียงใหม่ จังหวัดหนองคาย นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม YSF พาชมสวน Nongkhai – BOS ที่เกษตรจังหวัดหนองคาย ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย และเกษตรกรรุ่นใหม่จังหวัดหนองคาย จัดให้มีขึ้น เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเกษตรกร อีกทั้งยังเป็นการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวเชิงเกษตรของจังหวัดหนองคาย กิจกรรมเริ่มจากการเสวนาและให้ข้อมูลเกี่ยวกับเกษตรกรรุ่นใหม่ หรือ Young Smart Farmer จังหวัดหนองคาย โครงการขับเคลื่อนการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หนองคายขั้นพื้นฐาน และโครงการหนองคายโมเดล จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย พร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมบูธแสดงผลผลิตของเกษตรกรรุ่นใหม่ สินค้าเกษตรรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หนองคายขั้นพื้นฐาน และผลิตภัณฑ์แปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ที่อยู่ภายใต้โครงการหนองคายโมเดล อีกทั้งยังได้เป็นประธานเปิดสวนส้มพันธุ์เขียวหนองคาย พร้อมล่องเรือชมสวนส้ม เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงเกษตร รับการเปิดเมืองอีกด้วย จุมพลสายแววข่าว สุภาพ Nophakao ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคาย รายงาน